สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายน้ำผึ้ง ขายน้ำผึ้งแท้ 100% เลี้ยงจากเกสรดอกลำไยนะคะ ของฟาร์มผึ้งพีระพันธ์เพียวพันธ์ ในภาคอีสานจัดจำหน่ายโดย teeranan โอ่งอินนะคะ 223/4 ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นตัวแทนจำหน่ายในภาคอีสาน แต่เราก็ส่งขายทั่วไทย ส่งขายทั่วไทย ท่านสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่ 3 ขวดขึ้นไปนะคะ 3 ขวดใหญ่ รวมส่งเก็บเงินปลายทางเพียง 399 บาทนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์หลายๆท่านก็สั่งเพื่อไปเป็นของฝากญาติผู้ใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์เราก็พร้อมส่งทุกเมื่อ เราส่งสินค้าวันละ 2 รอบนะคะ รอบเช้าก่อนเที่ยงและรอบบ่ายก่อน 16 นาฬิกา เพราะฉะนั้นท่านใดสามารถท่านอยากได้สนใจอยากได้สินค้า ไปจำหน่ายไปลองรับประทานสามารถสั่งซื้อได้นะคะ สินค้าเราส่งไวแตกเสียหายมีเคลมทุกกล่องทุกขวดนะคะ สินค้าเรามีหลายรุ่นหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่ขวดเหลี่ยมใหญ่ ขวดกลมใหญ่ ขวดกระปุก 350 มล. ขวดบีบ 350 มล. ขวดเหลี่ยมกลาง 500 กรัมนะคะ ขวดหัวใจ 150 มล. เหมาะเป็นของชำร่วยของที่ระลึกในงานแต่งงานนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาทนะคะ หลอดบีบ 150 มล. ราคาเดียวกัน 30 บาท แต่ท่านต้องสั่งซื้อตั้งแต่ 1 โหลขึ้นไปนะคะ 1 โหลรวมส่งเก็บเงินปลายทาง เราคิดเพียง 400 บาทนะคะ นอกจากนี้เราก็ทำเป็นกระเช้าตะกร้าผลตะกร้าของขวัญไว้เวลาท่านมารีบๆท่านก็มาสามารถหยิบไปได้เลยนะคะ ตะกร้า สินค้าเรามีมากมาย รับรองว่าท่านมาท่านอยากได้เยอะขนาดไหน เราก็พร้อมส่งท่าน สามารถส่งท่านได้ในวันเดียวในหลายหลายร้อยลังนะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม ต้องปิดไว้ฝุ่นนะคะ บ้านร้านอยู่ติดถนนฝุ่นเยอะนะคะ ถ้าท่านใดสินค้า ต้องการสินค้าจากร้านของเราสามารถโทร 097 301 7815 เรายินดีให้บริการ สินค้าที่ส่งมีแตกเสียหายระหว่างขนส่ง เรายินดีเคลมทุกกรณีนะคะ นอกจากนี้ทางร้านของเราก็ยังมีตะกร้าสวยๆจากชุมชนจำหน่ายในราคาส่งราคาปลีกนะคะ ถ้าท่านใดเป็นคอน้ำผึ้งที่ไม่เคยชิมน้ำผึ้งจากฟาร์มพีระพันธ์ลองซื้อไปชิมดูแล้วรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ